โอเคครับ เราก็มาทำตัวข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยเราจะสร้างหน้าเพิ่มลบแสดงหน้า list แสดงข้อมูลรวม นะครับ แล้วก็จะขอข้ามวิดีโอการข้ามฟอร์มการสร้างฟอร์ม นะครับ แต่เดี๋ยวอาจจะมีทำให้ดูครับคร่าวๆให้ดูนะครับว่าการสร้างฟอร์มจะสร้างยังไงนะครับ คราวนี้ให้เราเปลี่ยนคำว่า form.php เปลี่ยนชื่อเป็น form add.php นะครับคราวนี้ก็ไปที่ VS Code นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็น จาก form php เนี่ยเป็น form add นะครับ form add เดี๋ยวเราก็สร้าง form add ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนจาก form เป็น form add นะครับ php คราวนี้ดูข้อต่อไปครับ แล้วก็สร้าง list form list.php ขึ้นมานะครับ new ขึ้นมาครับ เป็น form list.php หาขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราจะได้ form list.php แล้วก็ form add นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ form add นะครับ แล้วก็มาสร้าง form นะครับ อันนี้ผมก็เอาโค้ดมาวางเรียบร้อยนะครับ ในการสร้างฟอร์ม เดี๋ยวผมจะส่งให้ นะครับ มีส่งให้นะครับ มีไฟล์ให้ครับว่าสร้างยังไง เสร็จแล้วกด F5 ดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็น form add นะครับ form add ตรงนี้เรายังไม่ได้ต่อนะครับยังไม่ได้ต่อตัวฐานข้อมูลครับ มันก็เลยขึ้นมา อยู่ตรงนี้นะครับ php แล้วก็ตัว authent.php ครับ เป็นการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ คราวนี้ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวนี้ของเรา ให้เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับ ที่ชื่อว่า php นี่ครับ php นะครับ พอ ที่จริงแล้วเราสร้างใน VS Code ก็ได้นะครับนี่ครับ จะสร้างขึ้นมาที่ชื่อว่า php พอสร้าง php มาแล้วเนี่ย ให้เราสร้าง new file ใหม่ครับ ชื่อว่า authent นี่ครับ ตามนี้เลย นี่ครับ แล้วเราก็ไปเอาโค้ด authent.php มาใส่นะครับ เพื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูล นะครับ วางลงไป นี้ผมวางเรียบร้อยแล้วนะครับ refresh ทีหนึ่งคราวนี้ก็หายแล้วนะครับ คราวนี้ตัว authent มันบอกว่าให้ request นะครับเอ้ยไม่ใช่ request require นะครับ require ไปที่ connect คราวนี้ไปที่ php เนี่ยครับ สร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งก็คือ connect.php ขึ้นมา นะครับ แล้วก็โค้ด connect มาวางครับ ตอนนี้ก็เอาโค้ด connect มาวางแล้วนะครับ วิธีอ่านฐานข้อมูลนะครับ localhost นะครับ ก็คือเครื่องของเราเนี่ยแหละ ก็คือเครื่องของเราเป็น localhost ต่อไป root นะครับ root ก็เป็น XAMPP นะครับ XAMPP username เป็น root ตรงนี้เป็น password นะครับ ช่องนี้เป็น password password ไม่มีนะครับ XAMPP ไม่มี password แล้วแต่เราจะตั้งก็ได้นะครับ แต่ตอนที่เราลงเนี่ยไม่มี password อันนี้ชื่อฐานข้อมูลครับ ผมตั้งไว้ว่า test php นะครับฐานข้อมูลชื่อว่า test test แล้วก็ underscore php นะครับ อันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสร้างฟอร์มนะครับ ฟอร์ม add ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใส่ username password แล้วก็ name แล้วก็ active แล้วก็ไม่ active นะครับ แล้วก็มีปุ่ม save กับ cancel นะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงโค้ดเนี่ยใส่แท็ก PHP เพื่อขึ้นมานะครับ ก็คือเพื่อต่อเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการสอนสร้างฐานข้อมูลครับ โดยใช้ตัว Heidi SQL นะครับ สร้างฐานข้อมูลขึ้นมา